มาตรา 3/1 นะครับ 3/1 การบริหารราชการแผ่นดินมีวัตถุประสงค์10ประการ ส่วนถ้าดูข้อ2ครับเขาเขียนว่าการปฏิบัติหน้าที่ ต้องใช้วิธีการบริหารบ้านเมืองที่ต้องพึ่งอีตาคำนึง พึ่งอีตาคำนึงถ้าถามว่าการปฏิบัติ action ของข้าราชการเนี่ยต้องคำนึงหลักกี่ข้อ4ข้อ เพราะฉะนั้นวันไปสอบดูให้ดีว่าเขาถามอีตาวัตถุประสงค์หรืออีตาคำนึง คำตอบคนละคำตอบ มันอยู่ 3/1 ทั้งคู่โอเคไหมครับถ้าถามวัตถุประสงค์ในการบริหารราชการแผ่นดินมีกี่ประการตอบ10ประการ แต่ถ้าถามว่าการปฏิบัติหน้าที่ action การปฏิบัติหน้าที่นะตามกฎหมายบริหารราชการแผ่นแล้วแผ่นดินต้องคำนึงเรื่องต่างๆกี่เรื่องกี่ประการต้องตอบ4ประการโอเคไหมครับแต่นั่นคือถามจำนวนข้อแต่ถ้าถามแบบเจาะลึกถามแบบเจาะลึกคือ แบบนี้ครับ คือเวลาเขาถามเช่นผมจะตั้งคำถามให้ดูการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นแล้วแผ่นดินต้องคำนึง นะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่อาจจะถามปิดท้ายอย่างนี้เลยใช่ไหมครับก็คือข้อใดไม่ต้องคำนึงนั่นเองโอเคไหมครับแล้วมันจะเอาอีตาคำนึงเนี่ยมาให้คุณ แล้วมันจะเอาอีตาวัตถุประสงค์10ข้อมาปนโอเคไหมครับพูดง่ายในชีตตอนนี้มันมีหัวข้อ1กับหัวข้อ2นิยมถามหัวข้อ2ซึ่งมีอยู่4ข้อ ที่มีอยู่กี่ข้อครับแล้ว4ข้อแล้วก็ เอามา3ข้อเพราะมี4ช้อยถ้าปลัดอำเภอจะมี5ช้อย โอเคไหมครับถ้าอย่างคุณเขาจะเอามา3ข้อแล้วไปเอาอีตาวัตถุประสงค์มาปนเพื่อให้เป็นข้อผิด เพื่อให้เป็นข้อผิด โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตัวบนมี10ข้อตัวล่างมีกี่ข้อ4ข้อเอาอย่างอีตัววัดเนี่ยวัตถุประสงค์เรียกว่าอีตัววัดเนี่ยการบริหารการแผ่นดินวัตถุประสงค์มี10ข้อแต่อีตาคำนึงเนี่ยตอนทำต้องคำนึงอยู่4ข้อ ปวดหัว บางคนเริ่มปวดหัวนะแบบนี้